สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Pelikan Jazz นะครับ Pelikan Jazz Pastel ก็คือเป็น ปากกาลูกลื่นนะครับของ Pelikan ซึ่ง ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่า Pelikan เนี่ยเขาทำเป็นปากกาลูกลื่นออกมาด้วยนะครับเขาตอนแรกเข้าใจว่า Pelikan เนี่ยมีเฉพาะปากกาหมึกซึม นะครับ แต่ว่ายี่ห้อ Pelikan เนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์เครื่องเขียนหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นผ้าหมึกพิมพ์ดีด น้ำหมึกปากกาหมึกซึม ดินสอมีไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่สำหรับเจ้าปากกาลูกลื่นเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว้าวมากนะครับ เพราะไม่คิดว่า เขาทำออกมาด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นปากกา ลูกลื่นนะครับ Pelikan รุ่นแจ๊สนะครับ เป็นพาสเทลก็คือสีพาสเทลนะครับ สีนี้ก็คือ Limelight นะครับ สี เหลืองมะนาวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็ ใน ในกล่องนะครับ เขาจะมากล่องแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็มีพลาสติกมาให้ ซองพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวปากกา ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปากกากัน ก็เป็นปากกาลูกลื่น หน้าตาธรรมดานะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยมันก็ แอบดูหรู นะครับ มี ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ระบุระบุไว้นะครับว่าเป็น Pelikan แล้วก็เป็นรูปนกกระทุง นะครับ ระบบ ของปากกาตัวนี้เป็นระบบหมุนนะครับ ก็คือหมุนเพื่อ เปิด นะครับ แล้วก็หมุนเก็บ มีแค่นี้เลยครับ ง่ายๆ ง่ายมาก แล้วก็ วิธีเปลี่ยนไส้ปากกาเนี่ย เราก็หมุน หมุนตัวปลอกปากกานะครับ ออกมา หมุนตัวปลอกปากกาออกมา แล้วก็จะเจอเจ้าไส้อยู่ข้างในนะครับ ซึ่ง ไส้ตรงนี้ก็เขาก็ให้มาเป็นของ ของ Pelikan เลยนะครับ นี่ในกล้องเห็นไหม นี่นะครับ ของ Pelikan เลยก็คือขนาด M นะครับ ผลิตเดือนหนึ่งปีหนึ่งเก้านะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นของใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ไส้ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นไส้ อ่า ชนิดเดียวกับ Parker Pentel นะฮะ ก็ ใช้แทนกันได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ ก็เวลาใส่กลับก็ใส่กลับเข้าไปให้ตรงตรงช่องมันนะครับ แล้วก็หมุน โอเค อันนี้ก็ เป็นปากกาลูกลื่นนะครับที่ ค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ด้ามนี้ราคาอยู่ที่ ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่แพง เรื่องคุณภาพเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ เป็นปากกาลูกลื่น คุณภาพดีนะครับ รูปร่างก็ โอเคครับ สวยทันสมัย แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ร้อยกว่าบาทแค่นั้น นะครับ วัสดุก็โอเคเป็นโลหะ นะครับ วัสดุเป็นโลหะ เคลือบสี ก็งานเขานะครับ เขาจะไม่ได้เก็บมาเนี้ยบอะไรเท่าไหร่นะครับ เนื่องด้วย เรทราคาที่มันไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ก็เป็นปากกาคุณภาพที่หาซื้อมาใช้ได้นะครับ ของ Pelikan เนี่ยเขาดังเรื่องยี่ห้ออยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อเขาดังอยู่แล้ว ก็ สนใจก็ลองหาซื้อมาลองใช้กันได้นะครับ Pelikan Jazz ขอบคุณครับ